โอเค สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับผม
いつになったらお姉ちゃんみたいに
เรามาอยู่กันในเกม Genshin Impact กันอีกแล้วคือว่า
背が高くなるんだろう。
part นี้ผมจะ พามาทำ quest กล่องที่อยู่บนยอด จุดสูงสุดของ map เลย เรียกอย่างนี้ได้หรือเปล่า อืม น่าจะสูงที่สุดแล้วแหละ ของ map นะ จะอยู่ตรงนี้เลยฮะ ถ้าเปิด map แล้ว teleport มาสำหรับใครที่ยังไม่ทำก็ ทำได้นะ บนแท่นมันจะ ให้กดสำรวจ คือจะมีให้อ่านแหละ ถ้ากดสำรวจแล้วมันจะ ขึ้นแสงสีทองนำทางให้เราเลย โอเคอืม
よっと。
โอเค หมุนตัวที่หนึ่ง หมุนให้มันชี้ขึ้นไปบนยอดนะ โอเค ได้แล้วหนึ่งตัว ก็จุดที่สองจะอยู่บนเขาตรงนั้น อืม ผมว่าอ๋อโอเค จะ teleport ไปเลยแล้วกัน
よいしょ、よいしょ。
หงตัวที่สองจะอยู่บนยอดเลยนะ
よいしょ、
มันก็น่าจะอยู่ยอดทุกตัว
よいしょ。う、
หรือเปล่า
う
โอเค นี่ตัวที่สองอะ หมุนให้มันชี้ขึ้นยอด เอ่อ ยอดเขานะ ก็จะโอเค ได้ละ แมปโคตรสวยเลย ชอบแมปนี้เลย มันได้บรรยากาศของแบบ เมืองของมังกรจริงไง โอเค อีกจุดผมจะ teleport มาที่เดิมแล้วก็ ลอยไปแล้วกัน เนี่ย ถ้ากดสำรวจแล้วคือมันจะเป็นนำแสงสีทองกระพริบให้เห็นอยู่เป็น ชั่วครู่ บินไปไม่น่าถึงน่าจะได้ปีนอีกสักนิดหนึ่ง โอ้ เอาข้างบนมีจุด teleport ด้วยนี่หว่า เฮ้ยเขานี้มีจุดให้ยืนได้ปะเนี่ย โอเค มี รอดตายแหละ
よいしょ。う、う
สำหรับใครที่ยังไม่ทำก็มาทำได้นะ
よっ。
คือเควสมันง่ายอยู่นะ ได้กล่องทองแล้วก็ artifact สีดาวด้วย
よいしょ、よいしょ。よいしょ、よいしょ。
โอเค ตัวที่สามอยู่นี่ นึกว่าอยู่เขาข้างหลัง โอเค ครบทั้งสามตัวละ โคตรสวย คือดูดิ แมปอย่างสวย นะผมขอไปเปิดจุด teleport ก่อน คือถ้าให้บินกลับมาใหม่นี่เอาเสียเวลา โอเค เดี๋ยว teleport ไปดูของกันเลยฮะ โอเค เปิดใช้งานละ น่าจะ เรียบร้อย อ๋อ โอเค เปิดใช้งานแล้วก็ บินขึ้นมาตรงนี้ โอเคฮะ เปิด ถ้าเปิดใช้งานแล้วก็ ให้บินตามลมขึ้นมาเลยนะ เนี่ย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ต่อเนื่องเลย เดี๋ยวติด แล้วก็ข้างบนจะมีกล่องแบบ สามกล่องเรียงกันเลย อุ้ย โอเคฮะ เควสก็จะน่าจะประมาณนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ทำก็มาทำกันได้ สำหรับวันนี้ผมไปละ